สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 2JJ Channel นะฮะ นี่จะมาเปลี่ยนหลอดไฟ 6 ล้อ FRR 210 นะครับ เปลี่ยนไฟใหม่นะครับ ไฟราวข้างนะครับ กับไฟท้าย มารอชมกัน ออกมาดูมันจะสวยแค่ไหน ออกปะ
ขาด
บ่ขาด
ออกก่อน
เออ เอาฝั่งปากตายมันน่ะ มันจะจับแน่น ฝั่งแหวนจับมันอยากรูดไหม สว่านดีวอล โมดิฟายใหม่ครับ แก้ไขใหม่ อ่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมารอรับชมกัน อุปกรณ์วันนี้ก็มีไฟนะครับ ไฟราวข้าง แล้วก็ไฟถอยตัวนี้นะที่มันแตกนะครับ ไฟนะครับ ไฟราวข้าง marker light ไฟราวข้างแบบเปลี่ยนหลอดได้นะครับ แต่ไม่ใช่แบบ LED นะ ง่ายๆ สวยๆ มันจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ ไฟนะครับ จะถอดหลอดเก่ามันออกก่อน หาโต๊ะนั่งดีๆก่อนนะ อยากรูดอยู่ดิ หลอดที่สองนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วให้เข้าใจจะมาขันเข้า จะอยู่ประมาณนี้นะ
บ่เห็นดอกมันดำ
ดำไปอยู่ทางพุ้น เป็นไง
โจ
คักบ่โจ รอบที่สาม คู่ที่สาม ฮะ เนี่ยไป
โอ้ มันก็ฮ้อนตั๊วเนาะ
หัวใช่ไปจมไปเด้อ คนเฮ็ดยังบ่ฮ้อนเลย คนถ่ายคือสิฮ้อน
ห่วย
บ่ฮ้อนบ่เมื่อยก็บ่ได้เงินเพิ่นดอกพี่น้อง ภาพหลอดมันนะ ถ่ายอย่าให้เขาเห็นขี้โผเด้อ
บ่ขาด บ่ขาด
หึ
บ่ออกเลยตัวนี้
ออก แล้วมันก็ออก
บ่ขาด เพราะมันสนิมกิน
ฮะ
สนิมมันกิน
บ่ได้เอาหินเจียตัดเอาบ่
เอาหินเจียตัดเอา เออ มาทางเพียงที่จะออกงานจนใกล้ๆ ตัวนั้น
นี่คือแตกหลายแต่พ่อ
ฮะ
แตกหลายแต่
อะไร
ไฟนี่แหละ
โอ้ย ไฟมันแตกมาแต่พุ่นเนาะ
ต้องว่า
ไฟมันแตกมาแต่พุ่นพี่ยักษ์พุ่นเลย
บ่อัน นี่ไหม
ฮะ
ซื้อมาใหม่นี่ไหม
ตัวนี้
เห็นอยู่มันแตกอะ
บ่ได้ออกจากกล่อง บ่ได้แกะกล่องเบิ่งเลยเนาะ
จังหวะมั้ง เจ๋แล้วเฮ็ดเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
แตก
พ่อบ่ได้แกะกล่องเบิ่งเลยเด้ ลูกน้องมันก็ตัดใส่กล่องมาไว้ให้เด้ เฮาก็บ่ได้แกะเบิ่งทุกกล่องเลยเด้ บ่ได้แกะเบิ่งแค่กล่องหมดอะ เบิ่งตั้งแต่
บ่เป็นตาซื้อน็อตใหม่มาใส่บ่
ซื้อน็อตใหม่มาเลยก็ได้
บ่พัดไปหรอบ่ โอ้ น็อตใหม่อยู่ในอันลังน่ะ เบอร์ 10 น่ะ
ยึดลังตัวไหน
ลังเครื่องมือข้างหลัง โอ้ ลังเครื่องมืออยู่หลังรถไหม
ปานใดสิแล้วเนี่ย
หึ
ปานใดสิแล้ว
วิถีชีวิตเนาะ ไปพักก่อน เดี๋ยวสิเอิ้นมาถ่ายใหม่ดอก ไปพัก นั่งพักอยู่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ไฟเราข้างนี้นะครับ สวยเลยบัดนี้ งาม มัดสายไฟ แล้วก็เหลือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ ลูกค้าต้องการให้รถมันใหม่นะฮะ ไม่ใช่ใครอื่นนะ ลูกค้าเราคือเจ้านายของเรานั่นเอง สวย ไฟท้ายยังไม่เปลี่ยนนะครับ ไฟท้าย
เปลี่ยนไปปะ ตัดเอาเลยปะ
อะไรพ่อ
นี่
ใช้ถอด ตัดออกเลย ปิดไฟก่อน เออบ่ต้องปิดออกไฟถอย สายเดียวป่ะ
สายเดียวดิ
สายเดียวตัดเลย
ตัวนั้นสายเดียววะ
ไอ้ พ่อ เออตัดออกเลย คีบหนีบออกเลย ตัวไม้มันมาลองมันก่อน
เดี๋ยวมันลงที่กันบ่
คือกันแหละ คือกัน ติดใช้หมองใดงับเข้าไปในอยู่ในอีกจักหน่อยได้บ่
พ่ออยากติดนี่ ติดนี่ก็ได้มั้ง
ได้จออีกเนี่ย
เจาะอีกเนาะ เจาะในเข้าไปก็นี่บ่ได้ได้แต่ตัวนี้ ได้แค่นี้
นั่นก็ได้ ถอดหลอดออกมา เบอร์10เหมือนกันวะ
เบอร์10ทิ้งมัน
เป็นหยัง
มันมีหมองสวม
ปอกซ้ายแล้วก็หนีบหัวเขารถ
มันมีหมองสวมมันเนี่ย
พี่แหล้วมองสวมมัน พี่ เออ ตัดเอานี่ก็ได้เนี่ยมองสวมมันอยู่นี่แหละ คิดว่า สายมัน แกะพันออกก่อนเพาะพื้นออกก่อนไม่ต้องตัด เออ แกะเทพันสายมันออกก่อน นี่นะ
เด้อนี่มันหัวมัน
เออ
พอเขาเห็นหัวเนี่ย
เอาจระบีแล้วปะ
ตัดหมดแล้ว คันนี้ นึกว่าถ้าได้เอาหางออกเพราะว่าจะสิบล้อเขามาล้างครั้งนี้
ตุดนเราไป รับเหมาปะ
บ่อยู่เฮือนน่ะแหละ
หรือว่าจะไปเฮ็ดงานพรเจริญ
เฮ็ดให้ตัวนั่นนะ
จักแล้ว
ตัวหนุ่มตัวพ่อเฒ่าตัวหนุ่มน่ะให้ตู้
ฮอดบ่แล้วพ่อ สงสาร ยามโยกด้ามขึ้นไปมันเบี่ยงไปอีกเด้ พ่อก็ ซ้ายนี่ละ
นี่นี่นี่ เอาใส่นี่ เอาใส่
พ่อก็ต่อสายเอา
ไม่ฮอด
นี่นะใส่นี่ ได้บ่
บ่ต่ำพอด
ตามอยู่บ่
แทงสิบ่เอาแทงสิบ่
เออ
ได้คือกัน
อยากใส่ ซื้อมาติดอีกหลอดหนึงฟังพุ่นนะ
เออใส่นี่ก็ดีนี่นี่
อืม
ไประวังเอาเนาะ เดี๋ยวคันนี้ออก
เออ บ่แตกดอก ขึ้นไปมันก็ ฝั่งนี้มัน
แต่ว่าตัวนี้มันไปก็ตำตรงๆ เนาะ
ตำแมคโครแหละมื้อนะ พอแมคโครขึ้นนะ
เออ
เมื่อกี้แมคโครตำมัน แต่มันบ่แตกดอก ใช่นี่แหละ เบอร์ 10 บ่ เสียบใส่ เบอร์ 11
11
เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับงานซ่อมในวันนี้ ไป